ไม่ใช่
ทำไมครับ
คืออาญามาตรา 37
ไม่เสียงพูดปกติดี
คือ <laughs> ไม่
ไม่เสียงอ่ะ
คืออย่างนี้ต้องอธิบาย
ไพศาลเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะฟังพี่ก่อนเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวต้อง
พูดเสียงปกติอย่างที่เราเคยพูด
หน้าแดงๆด้วยนะคะเนี่ย
อะไรนะ
หน้าดูแดงๆ
ทำไมหน้าแดงๆเขาถามเนี่ยน้องเขาถามไปหน้าแดง
ผมว่าเวลาใครทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ย
ไม่แล้วเวลาน้องเขาพูดเนี่ยเวลาน้องเขาขยับผมเห็นหนวดคุณกระดิกกึ๊บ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 งี้ตลอดเวลานะคุณเป็นอะไร
คือผมเนี่ยถ้าใครทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องผมจะคอแดงแต่ของน้องเคสน้องเนี่ยพิเศษหน่อยหน้าแดง
ไม่เดี๋ยวก่อนผมอยากรู้ทำไมหนวดคุณเป็นอะไร
มันกระดิก
ไม่หนวดคุณมันกระดิกแก๊บแก๊บแก๊บเงี้ย
เสือมันได้กลิ่น
เนี่ยเห็นไหม
เสือมันได้กลิ่นตัวแม่นี่แดงจริงนะพอเถอะ
ไม่คุณพูดเสียง ไม่เดี๋ยวก่อน คุณพูดเสียงปกติได้ไหม
ปกติ ทนายเราต้องจริงจัง
ไม่แล้วแต่คุณวันนี้ดูคุณไม่จริงจังเลยอ่ะ
อันนี้แดงทั้งตัวพอเถอะขอร้องอย่าขยี้ทนายเลยทนายเขิน
ฮะ ไม่คุณ
โอ้เป็นเทปที่มาขยี้ไพศาลด้วยน่ะ
เดี๋ยวกลับมาคือคุณพูดปกติได้ไหม
ปกติ
ปกตินะ
แดงทั้งตัวกู